บอสณวัฒน์พูดตรง เฌอเอมครบทุกด้าน แต่ทำไมได้รองหนึ่งแม้ว่าจะพลาดมงใหญ่มิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2025 แต่เชื่อว่า เฌอเอมชยาธนุสสอนทัศน์มิสแกรนด์ขอนแก่น 2025 ชนะใจเฟ้นนางงามหลายๆ คนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากจบการประกวดบอสณวัฒน์ได้ออกมาเผยถึงสาเหตุที่เฌอเอมได้รองหนึ่งใน MGT 25 โดยบอสพูดในไลฟ์ว่า เฌอเอมเป็นคนที่มีคุณภาพ ตอบคำถามเก่ง เป็นคนมีสาระ เป็นคนมีหุ่นที่ดีสมองที่ดีมาก มีนิสัยดีความมุ่งมั่นดี แต่เมื่อภาพรวมทั้งหมดรวมกันแล้ว ต้องยอมรับว่าสปอนเซอร์สินค้าต่างๆ ยังเลือกเฌอเอมน้อย อาจเป็นเพราะว่าในแง่ของเชิงพาณิชย์ จะมองในเรื่อง entertainment ก็เลยมีผลลัพธ์ออกมาเป็นรองหนึ่ง ถามว่าเอมนิสัยดีไหม โคตรดี ผมอหนักใจ ทั้งนี้บอสพูดถึงตอนขึ้นเวที ไปถ่ายรูปกับนางงาม โดยบอกว่าคำแรกที่ขึ้นไปแล้วถามเฌอเอมคือ โอเคไหม ไหวไหม ได้ไหมรองหนึ่ง แต่สิ่งที่บอสได้ยินจากเฌอเอมแล้วสบายใจก็คือ เฌอเอมบอกว่า โอ้ยหนูโอเคเลย ได้ไม่มีปัญหาเลย หนูภูมิใจแล้วสำหรับรองหนึ่งหนูภูมิใจที่ได้มาเป็นครอบครัวของมิสแกรนด์นี่คือสิ่งที่ดีที่สุด เป็นทัศนคติที่ดีมา บอสชมและบอสก็ได้บอกเฌอเอมไปว่า โอเคนะพี่จะสนับสนุนเฌอเอมในทุกๆเรื่องที่หนูอยากให้พี่สนับสนุน หรือจะทำสินค้าออกมาให้พี่ขายก็ได้ ให้องค์กรช่วยกันขายอะไรแบบนี้ พี่จะสนับสนุนน้องทุกบริบท จะสนับสนุนในสิ่งที่น้องชอบและถนัดนะ